สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันกับหนึ่ง EP นะครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดวันนี้อยู่ที่สนามไทรน้อยกับพี่แบงค์พี่แบงค์สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับพี่เสกครับ
อันนี้ใครครับสวัสดีครับโอ้ยเนาะ
ดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะชื่อชมพูค่ะ
น้องชมพูครับพี่เสครับ
ครับผมวันนี้ให้พี่แบงค์มาพาทัวร์สนามยิงปืนไทรน้อย
Okay.
ครับผม
สนามนี้อยู่ที่ไหนพี่
ก็อยู่ที่ไทรน้อยไงพี่
นั่นเลยพี่มายังไงเอ่ยถ้าเกิดมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ เอาง่ายๆครับสนามตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้วัดพระสงฆ์แล้วก็อยู่ห่างจากวัดไทรใหญ่ประมาณ2
ครับผม
กิโล map กับ Google เนี่ยปักแล้วมาง่ายมาก เส้นแจ้งพนะยิ่งตรงยิงตรงมาแล้วเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายถึงเลย
เปิดปิดเวลาเท่าไหร่พี่
อ่ะนะฮะ
สนามเปิดเวลาเท่าไหร่นะ
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นครับพี่
ทำไมผมไม่เคยรู้จักว่าสนามนี้ปิดกี่โมง
จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่มากันเนี่ย
มาทีไรเนี่ยโอ้โห
เขาจะปิดประมาณ 4-5 ทุ่ม
ครับผม
ล่าสุดพี่เขามานอนประมาณ4 ทุ่มตื่นแล้วเขากลับบ้าน
<laughs> ไม่เคยรู้เวลาสนามปิดเลยแล้วก็ที่นี่มีปืนให้เช่าด้วยนะพี่
ครับ ปืนมีทุกขนาดครับแรงแต่.22
มีไหมเอ่ย
ยันลูกซอง
อ๋อ ยันลูกซอง
แล้วก็อนาคตจะมี 5.56 ให้เช่า
5.56
ใช่ครับพี่
วันนี้น้องเขาไม่มีปืนมาเลยอ่ะ
น้อง
อยู่ที่บูธค่ะ
อยู่ที่บูธ
อยู่ที่บูธ
ใช่ปืนอยู่ที่บูธ
ว่าเดี๋ยวนะวันนี้แต่งตัวงี้มานี่คือมาในงานในอะไรวะเนี่ย
อ๋อ <laughs> พี่
เฮ้ย
สติสติสติเอ้ยสติ
อ่ะพี่อ่านพี่อ่านพี่อ่าน
เอาใหม่ โอเค
No.
อ่าน
ลูคัส
อ่ะ
ลูคัสลูคัส
ลูคัส
เออ
เฮ้ย
โอ้ยสนามนี้มีปืนให้เช่าเนาะ
มีครับพี่
ไม่มีปืนมาเอาที่นี่
มาเอาที่นี่
ไม่มีรูปเอาที่ผม
มาเอาที่นี่
ว่าเอ้ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> อ่ะยังไงก็ให้พี่แบงค์พาไปทัวร์สนามเลยเนาะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวผมพาให้ทั้งผมแล้วก็น้องเขาพาพี่ไปทัวร์สนามแล้วกัน
อ่ะ น้อง ครับผมครับหลังจากจะให้พี่แบงค์พาทัวร์สนามนะครับวันนี้พี่แบงค์ไปกับสาวเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวผมพาทัวร์สนามเองครับวันนี้ไปด้วยกันครับ
ยังไงก็น้องกูเพราะแดกเหล้าปุ๊บไอ้สัตว์ภาพโปรโมทเลย ไอ้ยังไม่ได้เอาตรงพี่
เอาพี่แบงค์
แดกเหล้าก็ลืมพี่ลืมน้อง
เดี๋ยว
เขาเชิญกูไปออกแล้วกูหาคุณบอก
นี่เลยพ่อบ้านหน้าหนวด
ถ่ายอยู่
นี่ผมพามาเจอโจทย์นี่
เออ ใครครับโจทย์
ขอนิดนึงนี่
เอาเลยเอาเลย
คูโบปืนพกกับเจ๊ตั๊กบรรลัยไส้นี่ฉายามานี่ก่อนพ่อบ้านหน้าหนวด
ตัวจริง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 เจตักเจตัก
ตัวจริงนี่ ที่เป็นข่าวอยู่ที่สนามยิงปืนเลยนะ
เออ
นินอันดามัน
นินอาดามันที่กระบี่
อ่าฮะ
ล่าสุดคูโบชี้เลยเจ๊เขายิงแล้วปังปังปังไอ้สัตว์เอ้ยที่ต่างประเทศยิงแม่งสรรเสริญกันโอ้ยโคตรเก่งเลย
เออ
คนไทยยิงโอ้ยควายแม่งไม่ปลอดภัยอ่ะดูหน้าดูหน้า
คนนี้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 
หน้านี่นะหน้านี่
ดูหน้า
คนนี้เลยคนนี้เลย เออ
เอาครับแล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะฮะแต่สำหรับชาวปืนหรือว่าคนที่ชำนาญการอย่างคูโบเนี่ย
อืม
มันเป็นมุมกล้องผมบอกเลย
อ่าฮะ ให้พี่ไปยืนแทนคูโบ
ฮะ
ให้เจตักยิงแทน
เอ้ยผมมั่นใจนะ
เอาได้นะ
มั่นใจนะ
ผมมั่นใจนะเพราะว่าเขายืนอยู่อย่างเงี้ยเอาอันนี้เดี๋ยวผมสาธิตดู
โอเคโอเค ใช่ใช่ครับ อ่า
อันนี้คือคูโบอันนี้คือเป้า
ครับผม อ่าฮะ
เจ๊ตั๊กอยู่ตรงนี้แต่มุมกล้องแม่งโยกมานี่
อ่าฮะ อ่า
เพื่อให้อะไรเพื่อให้เห็นว่าแนวตรงแต่จริงๆเจ๊ตั๊กอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าฮะ
นี่คือความเป็นจริง
อืม ครับผม
นี่อันนี้คือความเป็นจริงผมมาเฉลย
แต่ดราม่าไปขึ้นมา
แต่ผมมาเฉลยคือเจ๊ตั๊กอ่ะคูโบอยู่ไม้เนี่ยประมาณ40 เซน
อ่าฮะครับผม
แล้วก็อยู่กับเป้าใช่ป่ะ
อืม
แล้วเจ๊อ่ะเจ๊กับเป้าอ่ะอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
คูโบอยู่นี่ใช่ป่ะ แล้วเฉียงมานี่ปุ๊บมุมกล้องตัดตรงนี้
อ่าฮะ จบนะดราม่าจบนะ
ไม่เป็นไรถ้าอยากรู้ไปลองเดี๋ยวผมไปยิงให้
เออ <laughs>
เอาครับเชิญด่าได้เต็มที่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
ไปดีกว่า
ไปแล้ว
อย่าด่าเยอะตอบคอมเมนต์
เขาไปหาสาวแล้วเขาไปหาสาวแล้วทีนี้เราจะพาทัวร์สนามพาทัวร์เองดีกว่าไป ทีนี้ก็ร้านกาแฟครับตรงนี้มาดูข้างในกัน
มันเป็นมุมกล้องจริงๆนะแต่
ของสนามยิงปืนไทรน้อยนะครับดูนะครับตรงนี้ร้านกาแฟโอ้โหวิวน่าพักผ่อนมาก มาช็อตแรกก็มาเจอร้านกาแฟเลยครับก็มีกาแฟก่อนเนาะก่อนที่จะไปลงทะเบียนนะครับประมาณนี้เลย สวยๆบรรยากาศดีๆครับ มีทุกอย่างครับเมนูข้างบน ข้างบนเป็นชั้นลอยนะพี่ปั่นข้างบนชั้นลอยแล้วก็สามารถนอนได้ นี่มุมกาแฟเนาะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้างในกันเลยว่าซื้อกระสุนยังไงแล้วก็สนามมีอะไรบ้างไปครับ ปิดด้วยปักด้วยเอาตัวนี้ก็ได้
เพราะว่าคลิปล่าสุดเขาบอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคของเขา
มาเลยมาเลย
ขอรับใช่ คลิปล่าสุดที่คุณเอไปยิงอ่ะที่เป็นดาราเขาบอกว่าเรียนในกรุงเทพก็เบเบอ่ะแต่
ก็ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับเดินเข้ามาเลย ก็จะมาติดต่อตรงนี้แหละ ติดต่อตรงนี้แหละเคาน์เตอร์ ก็จะมี ปืนให้เช่าด้วยตรงนี้ก็มีปืนกระสุนปืนสั้นกระสุนปืนยาวมีหมวกกระสุนลูกซองนะครับประมาณนี้มีให้เช่าด้วยนะครับ ไม่มีอะไรครับขอถ่ายมาถ่ายเลยพี่ <laughs> ประมาณนี้ไปดูข้างในกันครับข้างในก็จะเป็นสนามปืน25 เมตรนะครับเป็นสนามในร่มเนาะ ตอนนี้ก็ น่าจะพักกันอยู่นะเพราะว่าเมื่อสักครู่ยิงกันอยู่นะครับ นี่เลย ดูสนามข้างในครับ กว้างครับกว้าง
อยู่ว่าใช้คนเนี่ยแมน
นี่ดูบรรยากาศครับ
ที่รถผมพี่ไม่ได้กลับ
ท่านใดพร้อมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ
หลายท่านเลย
บรรยากาศครับ อันนี้ก็เป็นเป้าลอกไฟฟ้านะครับ นี่ มีระยะ10 เมตร15 ถึง 25 เมตรนะครับนี่สามารถยิงได้เนาะนี่
นะครับ เราจะเริ่มเลยนะ รอ
ว้า
มาแล้วนะครับ
ว
14 นาฬิกานะครับ ถ้าใคร
นี่
จะนั่งอยู่ต้องยิงจองช่องได้เลยนะครับ
ประมาณนี้นะครับช่องยิงก็มี
เข้าได้เลยเพราะว่า 14 นาฬิกา
เท่าไหร่เอ่ย โอ้ยโทษครับ
ห้านัดบรรจุครับ
ช่องยิงก็มีประมาณ13ช่องยิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันไปครับ
ยังไม่เขียนชื่อน่ะ
นะครับ
ก็มาแนะนำสนามถ่ายกันยาวๆเลยนะครับสนามที่นี่ บรรยากาศดีมากครับ ปุ๊บปุ๊บ
บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบวินัยจะสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกเธอตรวจสอบได้เลยผมทำอะไรผิดตรงไหนไม่มีข้อไหน
นี่บรรยากาศที่เรามาเมื่อสักครู่ร้านกาแฟ อย่างสวยเลยครับ นี่บรรยากาศพักผ่อนนะครับ ฝั่งนู้นห้องน้ำครับเดี๋ยวเราไปที่หลังจะอยู่ทางไปสนามปืนยาวพอดี นะครับ
นี่นะครับผม บูธลูคัสออย พระเจ้าโจทย์มันยอดมากโอ้ยเห็นมาแบบช่องพ่อบ้านหน้าด่วนมารอแป๊บนึง น้องชมพู
อันนี้
นี่เลย
อันนี้ช่อง 10 เมตรครับอันนี้เจอพี่แบงค์พี่แบงค์อยู่กับสาวอยู่ไม่ได้พาเราทัวร์เลยวันนี้ทัวร์เองก็ได้นะครับ ไปครับไปต่อเดี๋ยวมาบูธนี้ต่อ
ภาษาบ้านผมเรียกว่า all in one
ช่องนี้ก็เป็นช่องลูกซอง speed นะครับมาดูกัน เนี่ยครับเขาแข่งลูกซอง speed กันอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ กรรมการของเราสวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
มือสุดยอดเท่านั้นแหละครับมายิงกัน
โอ้โห นี่เรามากดดันเขาหรือเปล่าพี่
ไม่กดดันนะมือโปรครับ
มือโปรเหรอพี่ นี่มือโปรพี่นึกว่าจะบอกว่ามือหนึ่งแล้วมือหนึ่งผมจะเล่นบุกนะอีกข้างหนึ่งหายไปไหน
มือหนึ่งใช่ไหมอีกข้างไปไหน
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวมารอดูพี่เขายิงกันนะครับเป็นไงบ้าง
ต้องรอดูพี่เสยิง
อ๋ออันนี้ไม่ยิงเขาไม่ถนัดพี่ถนัดอะไรช้า
ๆกองเชียร์เต็มเลยนะครับเนี่ยยูทูบเบอร์
ดูกองเชียร์
ไม่รอดครับ
แต่กล้องเซนแนลโมครับคุณปิงครับ อันนี้พี่ป๊อป นี่ใครอ่ะพี่เจสัน อันนี้พี่เบนซ์ มีน้อยและปืนมีน้อยและปืน พี่นกพี่เจสันไอพี่ เจ ช่องเจ Channel ครับเจชั่นกายนะครับโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูเขาซ้อมยิงกันเลยครับ
Are you ready?
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ชะงัก
เวลา 274
เยี่ยม โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อครับ
2 สกอร์ครับ
ใช้นะครับ
ใหญ่มีชะงัก
อะไรครับเนี่ยพี่แบงค์ไปไหนครับ
ขโมยหนูไปไหน
ไม่พาผมทัวร์ผมพาน้องทัวร์เองอ่ะ
โทษที ลืมพาช่องพ่อบ้านหน้าหนวดทัวร์นี่โอ๊ยเริ่มจากนี่ก่อนเลย
อ่าฮะ
นี่เลยครับ โอ้ยตายแล้วกู หลายช่องจัดนี่ยกตัวอย่างน้องชมพูยกตัวอย่างให้ FC ดูนี่
อันนี้ถ้วยอะไรครับถ้วยอะไร
ที่หนึ่ง
วันนี้วันงานพอดีครับงาน
เลิศอันนี้ที่หนึ่ง
ครับ
number one
number one ลูกซอง speed มือทั่วไป
ครับผม
ครับสุดยอดอันนี้ที่หนึ่งดูถ้วยสวยงาม เอาตัวนั้นค่าสมัคร1,000
ครับ อันนี้งานอะไรนะพี่งานอะไรนะ
ยิงกินตับ
ยิงกินตับเฮ้ย ยิงกินตัง
อ๋อไม่ก็คือเรามายิงปืนแหละแล้วก็มากินของอร่อยอร่อยไอ้ตังเนี่ยพูดไปให้เป็นกิมมิค แล้วแจกตังค่าน้ำมันรถกลับบ้านผมแจกหมดเลย
วันนี้ไม่ได้ไปยิงครับวันนี้ผมมาพาทุกคนไปดูสนามเฉยๆ
ครับผมไม่อยากให้แค่ดูสนาม
ดูอะไรพี่
ผมอยากให้ดูนม
ใกล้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  จริงๆผมเป็นคนเรียบร้อยนะจริง
ไม่จริงไม่จริงค่ะ
แต่มาอยู่ใกล้พี่แบงค์แล้ว
โอ้โห พูดได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
พูดไม่ได้เนาะ
ไปดีกว่าเราไปปั่นหนึ่งต่อไปปั่นหนึ่งต่อ
ปั่นอะไรอีกอ่ะ
เมื่อกี้ก็ตรงนู้นก็สนามนกซอนะครับวันนี้ก็สนามปืนสั้นนะครับไปยิงเป้าพลิกตรงนู้นเนาะยิงเป้าพลิกนะครับต่อไปสนามของเขาก็ข้างในมีปืนยาวครับไปดูกันสนาม50 เมตรนะครับ อากาศดีมากอ่ะพี่ นี่ครับนี่ก็จะมีกี่ช่องยิงเอ่ย1 2 3 4ก็จะมี4ช่องยิงครับ เนี่ยสนาม50 เมตรครับอนาคตเห็นว่าจะมีสนาม200 หลานะครับมีเห็นเขาว่าจะสร้างที่พักด้วย พอดีเลยผมชอบสนามยิงปืนไทรน้อยรีสอร์ทสปา <laughs> โอเคครับวันนี้มีความลับของสนามนี่มาบอกว่าข้างหลังนี่มีอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับหลังห้องน้ำ มาครับมา ความลับของสนามนี้ครับเจอแล้วครับนี่ <laughs> มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรมันคือนี่ พลังไป